มาพบกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฟอร์ดพระประแดง by เรรินฟอร์ดใจดีนะคะ ในช่อง YouTube Channel แห่งนี้นะคะ มาลูกค้าทุกท่านนะคะ มารับชมกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ในรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา ราคาประหยัดและย่อมเยาที่สุดค่ะ ก็คือรุ่น XL Plus นะคะ ในราคาตั้งจำหน่ายมาตรฐานอยู่ที่ 752,000 บาทค่ะ กับการตกแต่งสไตล์ออฟโรดที่มีให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญนะคะ ที่พาลูกค้ามาชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรเสริมหล่อตรงไหนบ้างจุดไหนบ้างเรามาชมกันในคลิปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ลูกค้าที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดเป็นกำลังใจให้เรรินด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปหรือการแต่งหล่อของรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นกันค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของ XL Plus 4 ประตูยกสูงนะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร VG Turbo ให้กำลังสูงสุดที่ 160 แรงม้า แรงบิดที่ 385 นิวตันเมตร และยังมาพร้อมกับช่วงล่างสมรรถนะที่ทางโรงงานนะคะ ให้ความปลอดภัยมาในด้านเบรก ระบบเบรก ABS ให้ทั้ง 4 ล้อ ระบบกระจายแรงเบรกแบบ EBD แล้วระบบ BA นะคะ ที่ช่วยเสริมในเสถียรภาพการทรงตัวด้วยค่ะ แล้วก็ยังมาความปลอดภัยกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า แล้วก็ยังเพิ่มเติมนะคะ ความสะดวกสบายด้วยกุญแจรีโมทนะคะ ให้ 1 ชุดด้วยค่ะสำหรับการใช้งานค่ะ แล้วการตกแต่งของเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างเราชมกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ชุดกระจังหน้าใหม่เลยค่ะ ใช้ไรนะคะหล่อ smart แบบนี้นะคะกับชุด F150 Spider นะคะ ซึ่งเราจะยกกระจังหน้าชุดใหม่นะคะ มาประกบเข้ากับตัวชุดเดิมเลยนะคะ แต่ส่วนของชุดเดิมเรามีการถอดคืนให้กับลูกค้านะคะ ในการเปลี่ยนแปลงก็คือจะมีในเรื่องของโครงกระจังหน้าที่ขนาดใหญ่นะคะ เป็นตะแกรงทรงคางหมูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ฟอนต์อักษร FORD Ford นะคะ สามารถเลือกสีสันได้ตามความชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราทำสีเข้ากับตัวรถเป็นสีขาวนั่นเอง มาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ Spider ขนาดเล็กแบบนี้เลย ซึ่งจะเป็นไฟ LED ติดให้ระหว่างการขับขี่ แล้วก็ไฟสิวดวงเล็กแบบนี้นะคะ LED แสงสีขาวนะคะ ติดระหว่างการขับขี่เช่นกันนะคะ แล้วเสริมด้วยนะคะ ชุดกันชนด้านหน้าด้วยนะคะ ซึ่งมาพร้อมกันทั้งชุดใน F150 Spider ของเรา แล้วยังเสริมด้วยนะคะ ความปลอดภัยในการใช้งานด้วยชุดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยค่ะ แล้วที่เห็นความหล่อของชุดไฟหน้าใหม่แบบนี้นะคะ เป็นการอัปเกรดนะคะ เต็มระบบของชุดไฟครีบมัสแตงนะคะ การทำงานของเขานะคะจะมี step ของไฟเลี้ยวแสงสีส้ม 3 ขีดนะคะ ซึ่งเป็นอะคริลิกนำแสงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็น slide bar แสงสีส้มนะคะ ซึ่งการทำงานของชุดโคมไฟนี้นะคะ step ไฟเลี้ยว step ไฟหรี่ แล้วก็ step ไฟ daylight แสงสีขาวระหว่างการขับขี่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เรายังเปลี่ยนโคมนะคะ ใหม่ให้เป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วนะคะ Blue Eye นะคะ เป็น Devil นะคะ ตัวนี้ก็ทำ daylight รอบดวงโคมไฟให้ด้วยนะคะ พร้อมกับเสริมรอนะคะ ด้วยชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ ส่วนฝากระโปรงด้านบนค่ะ เราก็มาพร้อมกับสกรูปนะคะ ที่เป็นทรงฟิตเต็มหน้าฝากระโปรงสี two-tone นะคะ สีขาวตัวรถตัดกับสีดำด้าน พร้อมรูปม้านะคะ สัญลักษณ์ของมัสแตงของเราเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ก็หล่อไม่แพ้กับชุดกระจังหน้าเพื่อเสริมความหล่อกันแบบไม่ยั้งนะคะ ด้วยชุด คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบเรียบนะคะ แล้วก็การติดตั้งเรียบสนิทแนบกับตัวรถด้วยการยิงซิลิโคนกันน้ำเข้าให้ด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีการเจาะทำลายตัวถังรถให้เสียหายด้วย แม็กยางนะคะ เราก็มาพร้อมกับแม็ก Extreme นะคะ เป็นแบบก้านสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ 6 แฉกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับยาง Hankook Dynapro AT2 จะบอกว่ายางรุ่นนี้นะคะ วิ่งได้เงียบนุ่มมากเลยนะคะสำหรับการ ขับขี่ของเรลินที่มีการส่งมอบให้กับลูกค้าตามต่างจังหวัด จะบอกว่ายางรุ่นนี้นะคะ สมรรถนะในการขับขี่นุ่มสบายมากเลยค่ะ ในซีรีส์ยางตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ 26570 R16 กันค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะนี่เป็นลายกราฟิกสติกเกอร์ลายสายฟ้ารุ่นยอดนิยมนะคะรถคันสีขาวแบบนี้พลาดไม่ได้เลยกับลายสายฟ้าแบบนี้ที่ยาวไปถึงด้านหลังตัวรถเลยนะคะก็จะเป็นแบบลวดลายที่เรามีทางให้ลูกค้าได้เลือกสรรแต่ลูกค้าเห็นแล้วไม่รู้ทำไมชอบแบบนี้กันเยอะมากเลยค่ะก็เป็นลายฮอตยอดนิยมเหมือนกันนะคะสำหรับลายนี้ แล้วก็ยังมีติดนะคะในส่วนของชุดเบ้ารองมือนะคะถ้าเล็บยาวๆนะคะก็สามารถที่จะ ป้องกันตัวถังรถไม่ให้มีรอยขูดขีดได้เลยอันนี้ติดให้ทั้ง4ประตูนะคะ แล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์ให้นะคะ4ชิ้นประตูราวหลังคาทรงสปอร์ตด้านบนนะคะ ติดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยค่ะตรงนี้เป็นการป้องกันนะคะเด็กเติมน้ำมันไม่ให้ทำรอยให้กับตัวถังรถนะคะเราก็ครอบให้ด้วย คิ้วล้อเราก็มีให้ทั้งหมด4ล้อเลยนะคะหล่อกันครบเต็มคันค่ะ ด้านหลังค่ะเรามาพร้อมกับ roll bar ขายาวแบบ6ขาทรง Outlander นะคะก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะคะที่เราได้คัดสรรให้กับลูกค้านะคะเป็นงานคุณภาพเกรด A นะคะเหล็กมีความหนาถึง3มิลกันเลยทีเดียวค่ะก็อายุการใช้งานนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะทนทานแข็งแรงยาวนานแน่นอน ส่วนท้ายของตัวรถเราก็พลาดไม่ได้เลยค่ะกับ ชุดกันชนท้ายนะคะ ทรงเหล็กนะคะของ Outlander เช่นกันค่ะก็จะมี ขาที่โอบตัวถังป้องกันความเสียหายของตัวรถได้ดีด้วยค่ะแล้วก็มีห่วงอเนกประสงค์นะคะโอเมก้าสีแดง ให้ลูกค้าได้ไว้ใช้งานลากจูงกันด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของไฟส่องป้ายทะเบียนให้เห็นยามค่ำคืนด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะเราก็เสริมนะคะในส่วนของพื้นปูกระบะ liner ของ Ford แท้ของโรงงานนะคะมีโลโก้ Ford ให้เห็นชัดเจนเลยค่ะซึ่งจะเป็นทรงที่เข้ารูปเข้าทรงกับตัวรถแนบสนิทกับตัวรถแล้วมีความหนาทนทานต่อการใช้งานได้นานเลยค่ะส่วนชุดครอบไฟท้ายเราก็ใส่ครอบให้แล้วก็ยังรออีกค่ะด้วยไฟ ท้ายนะคะเป็นไฟ LED ตัว C แบบนี้เลยนะคะโคมตัวไฟท้ายก็จะเป็นโคมสีสโมกนะคะตัวนี้ ก็จะเป็นไฟท้าย ที่เราอัปเกรดให้นะคะครอบใหม่ทั้งชุดเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบสปอร์ต LED ค่ะ แล้วก็ในส่วนของภายในรถนะคะเรามาชมกันนะคะว่า มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ภายในตัวรถนี่เลยค่ะพลาดไม่ได้กับการขึ้นรูปเบาะหนังให้ใหม่นะคะทั้งคันเลยนะคะตัวนี้ 4 เบาะที่นั่งนะคะของช่อง โดยสารตอนหลังเราก็ขึ้นเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายตะเข็บสีดำด้วยนะคะเพิ่มความพรีเมียมนะคะคุมโทนเรียบหรูสปอร์ตให้กับลูกค้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นทำให้ลูกค้าได้ใช้งานได้ สะดวกแล้วก็ไม่ ต้องกังวลต่อสิ่งสกปรกนะคะที่จะ หกเลอะเทอะได้เลยอย่างที่เรียนแจ้งนะคะในรุ่นนี้นะคะเราจะเป็นในรุ่นของเกียร์ธรรมดานะคะแบบ6 สปีดกันเลยค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะที่มาพร้อมกับเจ้ารุ่นนี้นะคะที่เราอัปเกรดให้นะคะเนื่องจากว่า 4 ประตูของ XL Plus นะคะจอจะเป็นแค่จอในเรื่องของการฟังวิทยุเท่านั้นเราก็เสริมกันด้วยนะคะ การใช้งานของระบบจอ Android นะคะให้ลูกค้าได้ Entertainment ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงครบครันด้วยนะคะแบบสมาร์ทโฟนนะคะไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทาง Navigator นะคะแล้วก็ ระบบวิทยุเครื่องเสียงนะคะ Entertainment เพลิดเพลินขณะขับขี่กันเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นแบบ multifunction นะคะควบคุมหน้าจอได้แล้วก็ควบคุมในส่วนของข้อมูลการขับขี่ของหน้าจอ TFT ได้ด้วยค่ะ กุญแจอย่างที่แจ้งนะคะเราให้มานะคะก็จะเป็นกุญแจในส่วนของกุญแจ รีโมทให้นะคะแบบนี้เลย1ชุดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการปรับกระจกนะคะซ้ายขวานะคะปรับด้วยไฟฟ้าแต่ไม่สามารถพับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะคะแล้วก็ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเปิดนะคะการใช้ ไฟหรี่แล้วก็ไฟใหญ่ให้นะคะก็เป็นปุ่มเปิดใช้ไฟหรี่แล้วก็ปุ่มนะคะในเพิ่มแสงลดแสงในส่วนของหน้าจอข้อมูลการขับขี่นะคะยามค่ำคืนอาจรบกวนสายตาเราได้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่เราเพิ่มเติมให้เป็นจุดเปิดปิดนะคะส่วนการใช้ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ได้ชมการรีวิวกันมาแล้วทั้งคันนะคะเป็นยังไงบ้างคะถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้างคะก็ถ้าสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามเรรินนะคะฟอร์ดใจดีนะคะที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ID Line หรือว่า QR Code ก็ตามนะคะ เรลินแปะไว้ให้ลูกค้าได้ contact เข้ามาทุกช่องทางเลยค่ะ หรืออาจจะเป็นลิงก์ท้ายคลิปนี้นะคะ ที่เรลินให้ลูกค้าสามารถกดเข้าลิงก์ contact มาหาเรลินโดยตรงได้เลยค่ะ ง่ายสะดวกเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ add ไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาพูดคุยปรึกษากันนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ ทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยนะคะ เรลินมีบริการนะคะ จัดสัญญาให้ถึงบ้าน ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ก็เป็นการบริการนะคะจากเรรินนะคะฟอร์ดใจดีค่ะสำหรับแคมเปญนะคะก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะคะ ในงบประมาณการดาวน์นะคะ ของลูกค้าหรือความต้องการในการตกแต่งหรือว่าความสะดวกในการผ่อนนะคะ รูปแบบไหนลักษณะไหนนะคะ เรามาคุยกันค่ะสำหรับท้ายนี้นะคะเรลินฝากนะคะโชว์รูมนะคะฟอร์ดพระประแดงนะคะ บนถนนสุขสวัสดิ์ 92 นะคะ พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ให้ลูกค้าไว้เป็นอีกหนึ่งที่ในการบริการสำหรับการเข้ามา บริการหลังการขายหรือเข้ามาในเรื่องของการเยี่ยมชมรถใหม่และการตกแต่งรถทุกรุ่นของรถยนต์ฟอร์ดนะคะ ก็ยังไงเราพร้อมเปิดให้ลูกค้าได้เข้ามารับบริการกันแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับท้ายนี้นะคะ ฝากห่วงใยสุขภาพลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ เจลล้างมือหน้ากากอนามัยนะคะ โควิดยังอยู่กับเราอีกยาวนะคะ ก็ยังไงป้องกันรักษาตัวเองกันไว้ด้วยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ท้ายนี้ สุดท้ายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ช่องฟอร์ดพระประแดง by เรลินฟอร์ดใจดีกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมในการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะ ในการตกแต่งหลากหลายสไตล์ที่เรลินนำมาให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกัน มีคันไหนถูกใจลูกค้าโทรเข้ามาค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย